นี่นะ ตัวนี้น่าจะอยู่ราวๆ เอ่อถ้าเทียบดูแล้วเนี่ยผมคิดว่าน่าจะอยู่ราว หกโลถึงเจ็ดโล นะประมาณนี้ โอ้ ไม่ธรรมดาเลยนะครับน้องๆ ดูเป็นไง ไปสวัสดีครับ วันนี้ ผมนะก็จะพาไป ดักไอ้นี่ครับ คอนโดดักปลา หรือว่าไอ้โง่ก็ได้นะ แล้วแต่คนจะเรียกนะว่าคนจะเรียกว่าอะไร นี่อ่ะ ทีนี้ก็มาถึงที่ที่เราจะมาดักแล้ว ช่วงโควิดครับ คือ เราต้อง กินของที่มีครับแล้วก็ ใช้ของรอบๆตัวให้เกิดประโยชน์สูงสุดนะ อ่านี่ ไอ้โง่ดักปลา เขาเรียกว่าขนาดเท่าไหร่ไม่รู้นะ แต่ของผมมันมีห้ารูอ่ะ เออเดี๋ยวผมจะพาไปดูนะว่า ผมจะไปดักไว้ยังไงนะครับ ทีนี้ต่อไปก็ แล้วแต่คนนะครับว่า จะใช้ เอ่ออะไรคุมข้างบนราคาหรือเปล่าแต่ผมไม่คุมนะเพราะว่าผมจะ ผมจะดักด้วยการใช้เอาตัวอาหารเนี่ยนะครับ อาหารแบบอาหารหมูหรืออาหารไก่หรืออาหารปลาหรือข้าวก็ได้นะ ใส่เข้าไปข้างในนะ ก็เพื่อเป็นตัวล่ออีกอย่างหนึ่งเพราะว่าผมดักดักแบบในสระนะครับมันไม่ใช่ดักในธรรมชาติถ้าในธรรมชาติคุณอาจจะต้องเอา ใบไม้มาคุมนะเพื่อให้ เอ่อมันเป็นเหมือนที่อยู่ฮะปลาเขาก็จะเข้ามาเยอะ ตอนนี้นะครับก็เป็นเวลา เช้าที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผม นะครับเราจะไป นี่เลย เราจะไปดูปลาของเรากันนะครับว่า มันจะได้ สักกี่ตัวกัน นี่รู้สึกแบบตื่นเต้นนะ เวลาไปดักปลาหรืออะไรอย่างเงี้ยนะ รู้สึกว่ามันจะตื่นเต้นนะครับ ต้องมารอลุ้นกันว่าจะได้กี่ตัว
นะครับ อ้าว เอาแล้วครับเอาเรื่องครับ โอ้โห โอ้เขย่าเลยนะ เดี๋ยวลงไปดูกันนะครับว่ามีปลาอะไรบ้าง ไปดูนะ น้ำอุ่นด้วยนะครับผมจังหวะนี้ โอ้โหผม ผมสัมผัสได้ว่ามันจะจะสั่นแรงนะ เราเอาฟังกันดีกว่า โอ้โห ทุกคนครับ ผมเจอแจ็คพอต ผมเจอแจ็คพอตครับผม โอ้ my god ผมเจอแจ็คพอตทุกคน โอ้ ผมยกไม่ไหวครับ ดู ดูเห็นไหมครับว่า โอ้โหตัวใหญ่มากเลยครับตัวนี้ นี่ครับตัวนี้ครับโอ้ โหยกไม่ขึ้นเลยนะ โอ้มีตัวใหญ่อยู่มีตัวใหญ่อยู่สองตัวนะ นะ เอาไงดีอะ เดี๋ยวผมให้มาดูกันใกล้แล้วกันครับ เห็นไหมครับ ตัวใหญ่กว่าขาผมอีกอะ นี่ผมหนักแปดสิบนะดูขาผมดิ โอ้โห เห็นไหม ตัวเต็มอันนี้เลยนะ แล้วถังผมแค่นั้นนะดูปลา โอ้โหครับ ผู้ชมครับ ผมจะเอาไงดี เดี๋ยวผม เดี๋ยวผม เอาปลาตัวเล็กๆออกก่อนแล้วกันนะไป จะยกไปยังไงวะขนาดนี้ นะ โอ้ตั้งกล้องไว้ก่อน อึ๊บ อ่ะมาดูครับ ส่วนวิธีการปลดนะครับก็คือ นี่นะครับเราต้องเปิดมุมใดมุมหนึ่งนะ อ่าผมเปิดฝั่งนี้อยู่อ่ะเพราะว่าฝั่งนี้ผมมัน ไม้ไว้นะ โอ้โหหนักหนักจริงครับ จังหวะนี้โอ้โหแค่ไอตัวใหญ่นี่ผมก็ มันจะทับตัวอื่นตายนะเดี๋ยวผมจัดการมันก่อน เปิดนะครับ แล้วเข้าไปได้ไงตัวมันใหญ่ขนาดนี้ แปลกมากครับ คือผมก็เห็นมันทุกวันแหละในบ่อแต่ผมไม่คิดว่ามันจะมาเข้าอันนี้ไงเพราะว่า มันบ่อมันก็ไม่ใช่เล็กๆนะครับก็คือ มันก็หากินหาอะไรของมันนะ โอ้ ผมปล่อย ขอปล่อยปลาทับทิมก่อนนะครับ โอ้ตัวนี้ตายไปแล้วปลาทับทิมเสียดายครับ เสียดายมาก ปลาทับทิมตัวของของเรา ได้ปลามาทั้งหมดเดี๋ยวผมจะนับให้ดูนะครับว่ากี่ตัว เมื่อกี้หนึ่งนี่สองสามนะ ตายนี่สองตัวตาย ตัวเล็กปล่อยไปครับสี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สอง สาม นะครับผมจะมาเนี่ย สองสี่ ห้า หก แปด เก้า ยี่สิบ ประมาณสามกิโล ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ตัว สาม ยี่สิบสี่แล้ว ยี่สิบห้ายี่สิบหกนะสองตัวนี้ ไอ้ตายนี่ทิ้งไปเลยครับตายสองตัว ยี่สิบหกตัว ของวันนี้ของเรานะ นะครับ แต่ไอ้สองตัวนี้เดี๋ยวผมเอาไปชั่งน้ำหนักให้ดูแล้วว่ามันจะหนักเท่าไหร่ นะครับผมลองกันเออตัวแรกก่อนนะ
<laughs>
ตัวเล็กของเราเลย ผม มาครับเราจะพาไปกันไปปล่อยนะ เริ่มจากไอ้ตัวใหญ่ก่อนเลยแล้วกัน จะไปแล้วนะ เห็นไหม โอ้โหแบบไม่ต้องเหลือไอ้ตัวไหลลงน้ำไปเลย ไปไหนแล้วไปไกลแล้วไม้ตัวเล็กครับ อ่ะส่วนตัวเล็กนี่นะ สังเกตได้เลยนะครับว่าเขาเป็นตัวเมีย ขนาดตัวเขาจะไม่ใหญ่มากนะครับแล้วก็ โอ้โหโอ้ my god ไปแล้ว โอ้โห ผมกำลังให้ทุกคนดูเลยนะครับว่า ผมกำลังให้ทุกคนดูเลยนะครับว่าตัวเมียจะมีลักษณะเป็นยังไงนะครับแล้วก็ แต่คือมันดิ้นแรงจริงไหมพี่ผม ขอโทษด้วยแล้วกัน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ คงต้องขอลาไปเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ อ่ะนี่คือปลาที่เราไปดักกันมา ประมาณ สามขีดครึ่งนะครับ สามขีดครึ่งหรือสี่ขีดป่ะอ่ะสามขีดครึ่งนะครับนี่ตัวนึง สนี้กำลังกิน สองตัวได้หกขีด ถือว่าโอเค นะครับประมาณ เซนสี่กิโลสามสี่กิโล